เอื้อประโยชน์กับทางฝั่งเขมรแก้ตัวแทนเขมร นะครับทำให้เขมรนั้นจึงพยายามที่จะรุกคืบไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม เรื่องของฝรั่งนะครับที่อ้างว่าเป็นคนของทำเนียบขาวซึ่งสุดท้ายจับโป๊ะไว้เป็นเพียงล็อบบี้ยิสต์เท่านั้นเนี่ย สุดท้ายแท้ที่จริงแล้วนะครับเป็นการรุกคืบของเขมรอีกทางหนึ่งในระหว่าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้มีประเด็นร้อนๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย แล้วก็อ้างว่ามีนักข่าวต่างประเทศนะครับ มาจากทำเนียบขาวให้การสนับสนุนเขมร เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าซัมมิตทรัมป์กับปูตินเดินหน้าต่อไปแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปกับยูเครนจะขวางสุดฤทธิ์ จุดยืนที่พวกเรียกร้องอย่างสุดโต่งนะครับชนิดไม่ยอมประนีประนอมเซเลนสกี้ยังอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับวลาดิเมียร์ปูตินของยูเครน โดยผลโพลแสดงให้เห็นว่าพวกเขาร้อยละหกสิบเก้าเลยทีเดียวที่ต้องการให้ยุติสงครามด้วยการเจรจาให้เร็วที่สุด ในขณะที่อื้ออึงฮะทรัมป์กับปูตินมีการประชุมซัมมิตนะครับ ฉากเยี่ยมแต่ไร้ข้อตกลงนะครับหลังหารือที่รัฐ阿拉สการอบใหม่เกิดขึ้นที่รัสเซีย ผู้นำสหรัฐอเมริกาแนะนำเซเลนสกี้นะครับหาทางเจรจาได้ข้อตกลงกับมอสโกเอาเอง สำนักข่าวรอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าการเจรจาซัมมิตที่รัฐ阿拉สการะหว่างสองผู้นำมหาอำนาจนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกากับรัสเซีย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจบลงโดยไม่มีข้อตกลงใดๆในมือเมื่อยุติสงครามนะครับโดยไร้เงาผู้นำยูเครนเข้าร่วมทั้งสองฝ่ายต่างยินยอเยินยอซึ่งกันและกัน ทั้งสองฝ่ายต่างเยินยอซึ่งกันและกันและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และผู้นำยูเครน ให้หาหนทางเจรจากับปูตินเองส่วนการประชุมซัมมิตรอบหน้าจะเกิดที่รัสเซีย นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะที่น่าสนใจในส่วนของ แคนาดานะครับก็ยกเลิกเที่ยวบินกว่าหกสิบเที่ยวบิน แอร์แคนาดายกเลิกเที่ยวบินกว่าหกร้อยยี่สิบเที่ยวบินทั่วโลกนะครับวันพนักงานหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ แอร์แคนาดาประกาศยกเลิกเที่ยวบินกว่า หกร้อยยี่สิบ เที่ยวบินทั่วโลกหลังมีความเสี่ยงที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน จะนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีสายการบินแอร์แคนาดาประกาศยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า หกร้อยยี่สิบ เที่ยว ทั้งภายในประเทศ และระหว่างประเทศในวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นหลังจากการเจรจาสัญญาการจ้างงานและ สหภาพแรงงาน นะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับตึงเครียด
ลองใช้วิกซอสะอาดไวลองใช้วิกซอสะอาดไวแฟนรัก
มีแนวโน้มจะนำไปสู่การหยุดยิงครั้งใหญ่ที่สุด ในรอบหลายปี นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็แก๊งโจรก็บุกปล้น ร้านเพชรในสหรัฐอเมริกากลางวันแสกๆนะครับกวาดทรัพย์สินไปกว่า เจ็ดสิบสอง ล้าน อุกอาจกลางเมืองนะครับแก๊งคนร้ายสวมฮูดนะครับหน้ากากปิดบังใบหน้าบุกเข้าปล้นร้านเพชรใน ซีแอตเทิลใช้เวลา เก้าสิบ วินาทีกวาดทรัพย์สินไปได้กว่า เจ็ดสิบสอง ล้านก่อนจะเดินทางหลบหนีอย่างลอยนวล นะครับรถไฟโดยสารของ เดนมาร์กนะครับชนรถบรรทุกปุ๋ย หมักเหลวทำให้รถตกรางมีคนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ ราย เกิดเหตุรถไฟโดยสารพุ่งชนรถปุ๋ยหมักเหลวบริเวณจุดข้ามรถไฟในเมืองทางตอนใต้ของเดนมาร์กทำให้รถไฟตกรางอย่างน้อยสองตู้ มีคนเสียชีวิตหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ รายโดยผู้โดยสาร เก้าสิบ คนต่างวิ่งหนีอย่างอลหม่าน สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุรถไฟโดยสารชนรถบรรทุกปุ๋ยหมักเหลว บริเวณจุดตัดทางรถไฟ เมืองทิงเลฟระหว่างทิงเลฟและเมืองคลิปลิฟนะครับ ในเขต จัตแลนด์ตอนใต้ของเดนมาร์กส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งศพได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ ราย ในจำนวนนี้บางรายถูกลำเลียงส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับเรื่องของน้ำป่าไหลหลากโคลนถล่ม ที่ปากีสถานติดกับอินเดียนะครับยอดตายพุ่ง สองร้อยหกสิบ ศพ หลังจากเกิดปรากฏการณ์ฟ้าถล่ม ปากีสถานและอินเดียเกิดพายุฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับน้ำป่าไหลหลากดินถล่มกร่าชีวิตประชาชนรวมเกือบ สองร้อยหกสิบ ศพ บ้านเรือนได้รับความเสียหายยับเยินนะครับหลายพื้นที่ยังถูกตัดขาดอย่างเด็ดขาด เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยปรากฏว่านะครับไมเคิล อันฟาโรนะครับเมื่อเย็นของวันที่สิบห้าที่ผ่านมาปรากฏว่าอ้างว่าเป็นนักข่าวและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองและความมั่นคงประจำทำเนียบขาวของทำเนียบรัฐบาลนะครับได้เดินทางไปตรวจสอบ พื้นที่จุดผ่านแดนนะครับบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ตามคำเชิญของกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนบริเวณที่มีการปิดกั้นรั้วหนาม และยางรถยนต์โดยทหารไทยและอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบันทายมีชัยของกัมพูชาอย่างไรก็ตามระหว่างการเข้าเยี่ยมชมฝ่ายทหารกัมพูชาได้กล่าวเท็จ กับนักข่าวรายนี้ว่าทหารไทยได้ลุกล้ำดินแดนกีดกันไม่ให้ชาวกัมพูชาเดินทางออกไป บ้านเรือนนะครับและหมู่บ้านของตน จากที่เคยเดินทางอย่างสะดวกนอกจากนี้ทหารกัมพูชายังเกณฑ์เด็กแล้วก็ชาวบ้านนะครับออกมาต้อนรับเพื่อจัดฉากแสดงละครบีบน้ำตา เรียกความสงสารพร้อมกล่าวหาว่าทหารไทยรังแกชาวบ้านด้วยการปิดทางหมู่บ้านและมีความต้องการที่ยึดดินแดนของทางฝั่งกัมพูชาในขณะที่ข้อเท็จจริงระบุว่าบ้านเรือนหลายหลังของชาวกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าว ได้ถูกสร้างขึ้นในลักษณะของการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
So was this one put here by the French then? When was this put here?
When my friend not here,
Ah,
another place, but after, right, you know. So
So who lived
I don't know who have the Thai people. So but right now we not not yet agree.
Yeah.
នេះដូចជាធ្វើមានអាយុប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងមើលទៅ សម័យបារាំងប៉ុន្តែជាជាបកោសមារបស់សិល អូ អឺបើយើងចូលទៅក្នុងដូចជាប្រហែលប្រាំមួយគីឡូអឺហៅទំនុកកប្រាំរបស់យើងនៅទៅវិញប៉ុន្តែវាអត់ព្រមផាវាអត់
เรื่องของการเจรจา summit ระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับทางฝั่งรัสเซียที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาโดยทรัมป์ก็ขู่อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับบอกว่าจะจัดการ ปูตินถ้าการเจรจาไม่ได้ข้อยุติถ้าข้อยุติไม่ได้ นะครับก็จะดำเนินการ sanction โดยเฉพาะผู้ซื้อน้ำมันจากทางฝั่งรัสเซีย ในขณะที่ยูเครนและฝั่งสหภาพยุโรปก็พยายามจะดันให้เซเลนสกี้คู่ขัดแย้งเข้าไปทำการเจรจาโดยตรงนะครับใน summit ครั้งนี้ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มี โวโรดิมีร์เซเลนสกี้เข้าไปร่วมทำการเจรจานะครับยูเครนไม่ร่วมกันเจรจาครั้งนี้และก็ผลการเจรจารอบนี้ก็ไม่ได้ข้อยุติ ต่างฝ่ายต่างเยินยอปูตินก็เยินยอทรัมป์ทรัมป์ก็เยินยอปูตินว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้น นะครับเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็บอกการประชุมครั้งหน้าจะประชุมที่รัสเซียนะครับแน่นอนฮะประชุมรัสเซียยูเครนไปไม่ได้แต่ทรัมป์ก็บอกว่ารอบหน้าก็จะมียูเครน เข้าไปร่วมทำการเจรจานั่นก็คงชัดเจนฮะเป็นเกมตามหลักที่เรียกว่าทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรอง ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก่อนการเจรจานั่นเอง เรื่องการที่เขมร นะครับไปอ้างว่าไปเชิญนักข่าวแล้วก็ผู้แทนของทางฝั่งทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา เข้ามายังประเทศ แล้วก็ โจมตีประเทศไทยว่าไปยึดดินแดนของเขมร ปรากฏว่าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับและสหรัฐอเมริกาออกมาชี้แจงว่านายมิเชล เป็นเพียงเจ้าของบริษัท พี อาร์ แห่งหนึ่งในวอชิงตันดีซีนะครับ Capitol Hill Friends ซึ่งจากข้อมูลทางเว็บไซต์แล้วบริษัทแห่งนี้ก่อตั้งในปีนี้ มีพนักงานตั้งสองคนนะครับมีโพสต์รายงานเพียงสองงานเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นงานสแกมนะครับอีกแห่ง ที่กัมพูชาจ้างมาเพื่อสร้างกระแสโดยเฉพาะนะครับแล้วก็มีการย้ำอีกว่า นายมิเชลเนี่ยนะครับ อันฟาโรนะครับไม่ใช่บุคคลที่น่าเชื่อถือหรือมีความเกี่ยวข้องใดๆกับหน่วยงานของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาย้ำเป็นเพียงล็อบบี้ยิสต์ที่เขมรจ้างขึ้นมานะครับเอา มีการนำเสนอนะครับเข้าทาง แล้วก็เขมร ก็รายงานเป็นรูปแบบ Fake News นะครับเอาเรื่องกุข่าวนะครับอ้างว่าสายตรงจากทาง สหรัฐอเมริกานะครับสุดท้ายก็กลายเป็นเพียงล็อบบี้ยิสต์นะครับอีกกระแสหนึ่งนะก็มีรายงานว่านายไมเคิลอันฟาโรนะครับ มีภรรยาเป็นชาวเขมร นะครับแล้วก็มีลูกด้วยกันนะสัญชาติอเมริกันเขมรด้วย นะครับเรื่องนี้ก็ ทำให้กระแส <coughs> การต่อต้าน เรื่องของสงครามนะครับซึ่งที่ผ่านมา บริเวณตาเมืองควายก็เกิดการปะทะคารมกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรกันอีกระลอกหนึ่งการประชุม จี บี ซี นะครับที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมรจนถึงขณะนี้ก็ไม่ได้ข้อยุติแต่ที่น่าแปลกใจมากที่สุด นะครับภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าเรื่องของการกั้นรั้วที่ไทยทำอยู่ตอนนี้นะครับต้องรอประชุม จี บี ซี รวมทั้งระเบิดที่เขมรเอาไปฝังไว้ตามพื้นที่ต่างๆด้วย นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้มีการไปแจ้งความเป็นคดีกับภูมิธรรม ในข้อหาทรยศชาติไปละ นะครับเรื่องนี้น่าติดตามฮะเขมรพยายามทำ ไอ โอ ทุกรูปแบบนะครับหลังจากพ่ายแพ้สงครามกับไทยไม่ว่าจะเป็นทางยุทธวิธีและการข่าวสุดท้ายก็ตั้งบริษัทจ้างบริษัทล็อบบี้ยิสต์ล็อบบี้ยิสต์ นะครับเพื่อที่จะมาทำการกุข่าวเพื่อให้ได้รับความเห็นใจ และได้รับเงินบริจาคทั้งที่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นสะพานไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างๆเงินกู้ต่างๆที่เขมรกู้ไป กู้มาจากประเทศไทย นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับประเทศไทยมีบุญคุณกับเขมรมากมายแต่สุดท้ายเขมรนะครับกลับมารุกรานประเทศไทยที่สำคัญไปมากกว่านั้นและน่าสนใจก็คือมีคนไทยบางกลุ่มฮะทรยศชาติทรยศแผ่นดิน เอื้อประโยชน์กับทางฝั่งเขมรแก้ตัวแทนเขมร นะครับทำให้เขมรนั้นจึงพยายามที่จะรุกคืบไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม เรื่องของฝรั่งนะครับที่อ้างว่าเป็นคนของทำเนียบขาวซึ่งสุดท้ายจับโป๊ะไว้เป็นเพียงล็อบบี้ยิสต์เท่านั้นเนี่ย สุดท้ายแท้ที่จริงแล้วนะครับเป็นการรุกคืบของเขมรอีกทางหนึ่งในระหว่างที่กำลังมีการเจรจาระหว่างไทยกับเขมรนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ